บ้านหลังนั้นเขาขายเท่าไหร่ล่ะครับ
ขายไส้กรอกไม้ละ10 บาท ชาตินี้ทั้งชาติคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เธอรู้ได้ไงว่าฉันขายไส้กรอกแล้วไม่มีปัญญาซื้อบ้าน
ถ้ามีปัญญาคงไม่ใช่ชาตินี้ละมั้ง
ทำไมต้องมาเจอคนปากแบบนี้ด้วย
อันนี้เป็นรายการที่จะไปตรวจบ้านนะ เช็คให้ละเอียดล่ะ จะได้ไม่พลาด
ค่ะผู้จัดการ
แล้วบ้านหลังนี้ตั้งไว้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ลูกค้าบอกขายที่4.5 ล้านแต่เราปักป้ายไว้5.5 ล้านถ้าพวกเธอมีความสามารถก็บวกเพิ่มไป แต่บริษัทเราเน็ตที่5.5 ล้าน
ถ้าเน็ต5.5 ล้านแล้วพวกเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่คะผู้จัดการ
หลังนี้ก็เท่ากันแหละ ฉันให้ 20%
โอ้ย คนละแสนเลย
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกไก่จ้าไม้ละ5 บาท10 บาทค่ะ ไส้กรอกค่ะไส้กรอกอีสานไส้กรอกไก่ ไม้ละ10 บาทเองค่ะไส้กรอกค่ะไส้กรอกไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกไก่ค่ะไม้ละ5 บาท10 บาทค่ะ ไส้กรอกอีสานค่ะ
บีมบีมกินไส้กรอกไหม
ไปตรวจบ้านให้เสร็จก่อน เรื่องกินเอาไว้ที่หลัง
อืม ก็ได้
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกไส้กรอกอีสานไม้ละ10 บาทจ้า มีไส้กรอกไก่ด้วยนะคะ
ตรงนั้นโอเคไหมป้าหนัน
ตรงนี้โอเคนะ บ้านเขาแต่งสวยดีนะ น่าจะขายง่าย
ใช่ ถ้าฉันมีเงินนะ ฉันสอยแล้ว สวยขนาดนี้
เออ เธอรู้ไหมว่าทำไมเจ้าของบ้านเขาถึงขาย
เห็นผู้จัดการบอกว่าเขาไปอยู่เมืองนอกกันมั้ง
เอะแล้วทำไมเขาถึงขายอ่ะ
โอ้ยอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลย เราขายได้ค่าคอมมิชชั่นก็พอแล้ว ไปไปกลับกันเถอะ
อืม อืม แม่ค้าไส้กรอกเปรี้ยวมากไหม
เปรี้ยวพอดีกินเลยค่ะลูกค้ามีแบบไม่เปรี้ยวด้วยนะคะ รับกี่ไม้ดีคะ
บีมกินนี่เนาะ
ได้ได้ จะได้ไม่เหม็นรถด้วย
โอเค งั้นเอาเปรี้ยวมาสองไม้จ้ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอผักด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ คุณคะ คุณเข้าไปในบ้านหลังนั้นทำไมเหรอคะ
ฉันมาตรวจบ้าน เธอจะทำไมเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ บ้านหลังนั้นเขาประกาศขายใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นไง เขาขายจริงๆด้วย ซื้อเถอะนะพ่อนะ นะนะนะ
บ้านหลังนั้นก็ขายเท่าไหร่ล่ะครับ
ถามทำไมเนี่ยลุง มีปัญญาซื้อเหรอ
6 ล้าน
ปานัน แกบวกไป6 ล้านเลยเหรอ
เออน่ะ ขายไส้กรอกไม้ละ10 บาท ชาตินี้ทั้งชาติคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
นี่กระซิบให้มันเบาๆหน่อย เธอรู้ได้ไงว่าฉันขายไส้กรอกแล้วไม่มีปัญญาซื้อบ้าน
ถ้ามีปัญญาคงไม่ใช่ชาตินี้ละมั้ง
วันนี้มันวันอะไรเนาะ ทำไมต้องมาเจอคนปาก แบบนี้ด้วย ชอบดูถูกคนอื่น
ปากแบบนี้ต้องเอาไส้กรอกยัดปากค่ะพ่อ
อุ๊ย ดุด้วย พวกฉันพูดความจริง ไม่ได้ดูถูกซะหน่อยทำไมเป็นรับไม่ได้
หรือจะให้ฉันดูถูก ฉันจัดให้ได้นะ ถ้าให้ฉันเดา ก็คงไม่ได้เรียนปริญญาสินะ ส่วนพ่อก็คงเรียนจบแค่ป.4
อย่างว่าแหละเนาะ ไม่ได้เรียนปริญญา ก็ต้องมาขายไส้กรอกอย่างนี้แหละ น่าสงสารน่าสงสาร
หืม ไม่ทนแล้วเว้ย
อ๋อแหม่มเดี๋ยว
พ่อมาห้ามทำไม คนแบบนี้ยอมให้เขาดูถูกมันจะได้ใจ
ปล่อยเขาไปเถอะลูก คนแบบนี้สักวันหนึ่งเขาจะได้รับบทเรียนของเขาเองแหละ
อ๋อเหรอ อุ๊ย สอนลูกดีอ่ะ
อารมณ์เสีย
เอาหน้า แอม หนูอยากจะเข้าไปดูในบ้านไม่ใช่เหรอ ให้เขาเปิดประตูให้สิ
เปิดให้ดูได้ไหม
นี่ลุง สารรูปแบบนี้นะชะโงกมองแค่หน้าบ้านก็พอแล้ว ไปกลับกันเถอะ ลืมเก็บลืมเก็บลืม อ่ะ ไป
เอาหน้าไม่เป็นไรหรอกลูก
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ไม่ซื้อแต่ก็ยังให้เปิดบ้านให้ดูอยู่นั่นแหละ
แห้วอีกแล้วเหรอปานัน
ก็ใช่น่ะสิ เดือนนี้บ้านยังไม่ตกถึงท้องสักหลังเลย
บีมป้าหนัน เร็วๆ ด่วนเลย
อะไรเหรอคะผู้จัดการ
ก็บ้านของลูกค้าที่ฝากขาย ขายได้แล้ว มีคนจะมาวางมัดจำด้วย เธอรีบไปเลยนะ เดี๋ยวฉันเตรียมเอกสารเสร็จแล้วฉันจะตามเข้าไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวก็สะดุดหรอก ปิดจ็อบให้ได้นะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเล่นนะยิ่งหงุดหงิดอยู่ เนี่ย ลูกค้าบอกจะเข้าไหมไม่เห็นสักคนเลย
เอาหน่ารอหน่อยสิ เงินแสนอยู่ในมือแล้วนะ อย่าใจร้อน
เออขอโทษนะคะ พอดีจะมาดูบ้านนะคะ
โอ้ไป
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
รีบเอาน้ำให้ลูกค้าเร็ว
โอ้ยรอสักครู่นะคะรอสักครู่
ค่ะ
ค่ะ อย่างเฟอร์นิเจอร์นี่ก็คือให้หมดเลยนะคะ การตกแต่งนี่คือเราตกแต่งกันหมดเรียบร้อยอย่างมูลี่อย่างแอร์อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้หมดเลยค่ะ อย่างแอร์ก็เป็นตัวใหม่นะคะ ประหยัดไฟค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเอาไปเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าออฟฟิศดีคะ
เป็นออฟฟิศค่ะ
น้ำมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเราเดินไปชมข้างบนกันเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า เชิญค่ะ
พ่อเร็วๆเขาเปิดแล้วเนี่ยเร็ว
รู้แล้ว
เข้ามาทำไมกันเนี่ย บีมโทรแจ้งตำรวจเลยว่าสองพ่อลูกจะเข้ามาขโมยของ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป เห็นไหมเนี่ยว่าลูกค้าจะมาซื้อบ้านเนี่ย
เอ้า บ้านหลังนี้ขายแล้วเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิ ใครจะมารอลุงขายไส้กรอก ต้องรอชาติหน้าละมั้ง ถึงมีเงินมาซื้อบ้านหลังนี้
เออขอโทษนะคะเฟิร์นว่า
ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าป้าหนันนะสิคะต้องขอโทษที่แสดงกริยาแบบนี้ต่อหน้าลูกค้า เพราะคนไม่เจียมตัวเองแบบนี้มันก็ต้องเจอแบบนี้ละค่ะ
ยังไม่รีบไปอีกเหรอลุง หรือว่าจะต้องให้เอาน้ำร้อนสาด
กลับกันเถอะลูกไป
เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้า ดูบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ เห็นพนักงานคุณบอกว่าบ้านหลังนี้ขายแล้ว
ฮะ ขายแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ บ้านหลังนี้ขายแล้วเหรอบีม
ใช่ค่ะ นี่ไงคะ ลูกค้าที่คุณออมบอกว่าจะเข้ามาพร้อมจ่ายมัดจำ
เอ้า แต่ลูกค้าที่ฉันติดต่อ คือคุณลุงคนนี้นี่
อย่าไปเชื่อนะคะ คุณลุงคนนี้เขาขายไส้กรอกไม่มีปัญญาซื้อบ้านหลังนี้หรอกค่ะ ต้องลูกค้าคนนี้ค่ะคุณออม ใช่ไหมคะคุณลูกค้า
เออโทษนะคะ ฉันไม่ได้จะมาซื้อบ้านหรอกค่ะ
ทำไมมาซื้อบ้าน แล้วคุณมาดูบ้านทำไมคะ
พอดีฉันจะมาเช่าทำออฟฟิศนะคะ
ฮะ เช่า คุณลูกค้าจะเช่ากี่ปีคะ
1 เดือนค่ะ พอดีออฟฟิศเก่ากำลัง renovate ก็เลยจะมาเช่าชั่วคราวนะคะ
บ้านหลังนี้ขายไม่ได้ให้เช่า ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ไปสิ
ค่ะ
คุณลุงคะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ คุณลุงจะวางมัดจำเลยไหมคะ
เอาเลยไหมลูก
เอาเลยก็ได้ค่ะพ่อ
เขาจะเอาเงินที่ไหนมามัดจำอ่ะ นั่นน่ะสิ ไปขโมยตังค์ใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย ฉันขายไส้กรอกกำไรวันวันหนึ่งก็1,500ถึง2,000เดือนหนึ่งก็50,000ถึง60,000เงินมัดจำ200,000แค่นี้จิบจิบ
ฮะ ขายไส้กรอก เดือนหนึ่งได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อาชีพบางอาชีพมันอาจจะแต่งตัวไม่เลิศหรูแต่มันก็สามารถทำเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้
ค่ะ
ผมวางมัดจำวันนี้เลยก็ได้นะ แต่มีเงื่อนไขว่า พนักงานสองคนนี้จะต้องได้รับบทเรียนจากการที่เขาดูถูกผมกับลูก
ได้ค่ะคุณลุง จะให้ไล่ออกเลยไหมคะ
หนูขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แต่บทเรียนครั้งนี้เขาจะต้องจดจำไปทั้งชีวิต
ได้ค่ะ ต่อไปนี้ พวกเธอสองคนจะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่น ไม่ว่าจะในกรณีใดทั้งสิ้น รวมถึงโบนัสปลายปีด้วย
คุณออมคะ แต่นี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ แล้วผลงานที่เราทำมาทั้งปีล่ะคะ
ตัด
คุณออม คุณออม อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ นะคะ หนูขอร้อง โอ๊ยจะเป็นลมไหวไหมแก ลงก่อนลงก่อน คุณออม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน